สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว ไดโนเสาร์นะครับ ตัวใหญ่ฮ่อนี่นะครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ใส่ถ่านนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ให้ดูรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่ถ่านนะครับ ทั้งหมดกี่ก้อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราวางก่อนนะครับ นี่นะครับ จะให้น้องๆทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้นะครับแกะเลยนะครับ ดูข้างในเลย ใส่ถ่านนะครับ ทั้งหมด3ก้อนนะครับ นี่นะครับโอเค เรามาใส่ถ่านกันเลยนะครับ ใส่ก้อนแรกไปนะครับ ปั๊บ แล้วก็ ก้อนที่2ฟับ ต่อมานะครับ ก็ ก้อนที่3ฟับไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา ฟับเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาเปิดกันนะครับ เดี๋ยวนะครับถ่านไม่ติดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ่านไม่ติดซะแล้ว ฟับ ติดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์นะครับ ว่าจะวิ่งเป็นแบบไหน <laughs> นะครับ ปิดฝาเรียบร้อยนะ จริงๆมันจะมีน็อตไขด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่น็อตมันหายไปแล้วนะครับมา อ๋อเรียบร้อยครับไดโนเสาร์วิ่งแล้วอ๋อ เดี๋ยวนะครับนี่เรามีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวเล็กนี่ เห็นไหม ไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย นี่มีไดโนเสาร์คอยาวด้วยเห็นไหมครับ แล้วเราก็มีฮักด้วย มีฮักด้วยนะครับ แต่จริงๆลิ้นมันจะมีสีมันจะมีไฟนะครับ แต่ตอนนี้ ไฟมันพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับไปเดิมใหม่ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไดโนเสาร์นะครับ โอเคนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีของเล่นอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย